ปสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาทำการพูดคุยนะครับกันในส่วนหัวข้อกะเหรี่ยงนะครับกับการผันตัวเข้าสู่เมืองใหญ่กันนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจนถึงปีปัจจุบันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ากะเหรี่ยงนะครับเป็นใครมาจากไหนกันกะเหรี่ยงนะครับเป็นชาวเขานะครับผมที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยนะครับจะมีถิ่นฐานนะครับอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดตากซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมนะครับแล้วก็จะมีชื่อเรียกเป็นของตัวเองด้วยก็คือปกากยอปกากยอนะครับจะมีความหมายแปลว่าคนนะครับผมหรือคนของตัวเองเขาจะเรียกชื่อของเขาเองว่าปกากยอ สำหรับกลุ่มปกากยอนะครับที่มีบทบาทในสังคมไทยนะครับแล้วก็เป็นสองกลุ่มใหญ่ด้วยก็คือกลุ่มกะเหรี่ยงสกอร์นะครับผมแล้วก็ กะเหรี่ยงโพรนะครับผมโดยที่มูลเหตุนะครับกับการผันตัวเข้าสู่เมืองใหญ่นะครับผมเป็นปัจจัยนะครับมาจากความยากจนนะครับผมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับในพื้นที่ที่ผมเลือกมานะครับผมก็จะเป็นอำเภอแม่แจ่มแล้วก็อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนั้นคือกัลยาณิวัฒนา ยังไม่ได้แยกเป็นอำเภอนะครับเป็นอำเภอแม่แจ่มอยู่ แล้วก็อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากบ้านของผมด้วยครับผมอันนี้ภูมิใจมากเลยแม่แจ่มนะครับผม ก็จะมีเรื่องราวของพี่น้องปกากยอนะครับผมหรือกะเหรี่ยงเนี่ย ไปทำงานในอำเภอเมืองเชียงใหม่กันหลากหลายอาชีพช่างเสริมสวยบ้างไปเป็น อาจารย์ก็มีนะศาสตราจารย์แล้วก็จะเป็นในส่วนของไกด์นำเที่ยวก็มีด้วยโอ้โหแต่ว่าเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยเริ่มต้นมาจาก เป็นคนธรรมดาที่อาศัยอยู่แถวชายขอบเชียงใหม่ก่อนแล้วก็ได้ทำความรู้จักมีคนรู้จักนำพาทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนเรียนจบนะครับมีงานอาชีพที่มั่นคง ส่วนของจังหวัดตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบ้านเกิดผมเนี่ย ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ทำงานแถวบ้านผมก่อนแล้วก็ค่อยไป ลาออกแล้วก็เข้าสู่เมืองใหญ่นะครับถูกกฎหมายบ้างผิดกฎหมายบ้างก็จะมีบ้างด้วย นะครับ แต่ว่า บ้านเกิดผมเนี่ยก็จะมีในส่วนของมีเป้าหมายนะว่าจะไปทำงานที่เมืองใหญ่ก็จะเป็นสมุทรสาคร แล้วก็จังหวัดกรุงเทพด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะเจาะลึกกันไปอีกจะเป็นเรื่องราวของรายบุคคลนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้นามสมมุตินะครับ ก็คือทีลา ทีลานี่ก็จะเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆในจังหวัดเชียงใหม่อันนี้อิงตามปีสี่แปดนะครับก็คือ เขาเนี่ยอยู่บ้านเกิดที่ แม่แจ่มแต่ว่าตอนนี้เป็นอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปนี่แหละครับผม ไปเรียนหนังสือไปทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองชอบนี่นะครับผมพอโตขึ้นมาครับผม ก็อยากจะมีรายได้อาชีพเสริมช่วยครอบครัวอะไรเงี้ยครับเขาก็ได้รู้จักพี่คนนึงเขาชื่อพี่นีเขาก็พาไปเป็นแม่บ้านนะครับในเชียงใหม่ก็ไปช่วยงานก็ไปทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ติดครับผมคือเป็นคนแรกคนเดียวในหมู่บ้านเลยนะที่ ได้เข้าไปเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่โอ้แบบภูมิใจมากเลยแต่ว่าช่วงหลังมาก็คือแบบลาออก เพราะว่าแบบรายได้ไม่พออะไรอย่างนี้ครับ พอ เรื่องราวเวลามันผ่านไปปุ๊บเนี่ย ก็เกิดความชอบแล้วเอออยากจะเปิดร้านเสริมสวยชอบเสริมสวยอะไรแบบนี้ ก็เลยไปเปิดร้านเสริมสวยไปเรียนเสริมสวยอะไรอย่างนี้ครับผม จนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนอีกเรื่องราวของอีกคนนึงก็คือจ่อ จ่อนี่ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วพ่อแม่เล่าให้ฟังด้วยว่าจ่อเนี่ย ก็คือมาจากพม่า มาทำงานที่ร้านที่บ้านผมอะที่เป็นธุรกิจส่วนตัว ทำงานด้วยกันมาเจ็ดปีละมีความคิดว่าเออจะลาออกไปทำงานที่สมุทรสาครดีกว่ารายได้มันดีกว่า ด้วยความที่ รายได้ดีกว่าด้วยก็เลยลาออกเลยครับผม ก็ มีถามสุขติดบ้างนะปัจจุบันเนี่ยก็ยังคุยติดต่ออะไรกันอยู่นะครับผม ก็มีความแตกต่างกันนะที่เชียงใหม่กับที่บ้านผมเนี่ย เชียงใหม่ด้วยความที่มันเป็นเมืองใหญ่ด้วยเนาะพอเป็นเมืองใหญ่การหางานหรืออะไรเงี้ยเข้าไปทำอ่ะ มันค่อนข้างจะง่ายแต่ว่าบ้านเกิดผมไม่ได้โชคดีแบบนั้นต้อง ผ่าน โอ้หลายเรื่องเลยแม่สอดก็ไม่ได้แบบเป็นเมืองใหญ่แบบรองรับงานเลยแต่ขนาดนั้นด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตะบือขอลาก่อนนะครับ